วันนี้มาตอบคอมเมนต์ FC นะครับเรื่องของบล็อกเขี้ยวที่ใช้ในการขันชุดคลัตช์ของรถ Honda นะครับจากกรณีที่มี FC บางท่านเม้นเข้ามาว่าเป็นช่างอย่างไรไม่รู้จักเบอร์ บล็อกเขี้ยวที่ใช้ในการขันเพลาข้อเหวี่ยงขันชุดคลัตช์ของ Honda นะครับก็มีคอมเมนต์เม้นเข้ามาจริงๆนะครับทำไมผมถึงไม่รู้ทำไมผมถึงตอบไม่ได้ว่ามันใช้เบอร์ไหนนะครับดังนั้นวันนี้ผมก็ลงทุนซื้อชุดบล็อกมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูชุดบล็อกมันจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับที่ใช้ในการขันชุดคลัตช์ของรถ Honda นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับบล็อกเบอร์อะไรนะครับมีกี่ตัวใช้ทั้งหมดกี่ตัวในรถ Honda นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตทำการตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาที่มีเพื่อนๆเม้นเข้ามาว่าเป็นช่างอย่างไรถึงไม่รู้นะครับว่าบล็อกที่ใช้ในการขันคลัตช์นั้นเบอร์อะไรนะครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้ คำตอบมันก็อยู่ตรงที่ว่า เราเป็นช่างถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ทำการซื้อนะครับจะซื้อมาทำไมบางทีซื้อมามันก็ไม่ได้ใช้งานบ่อยๆซื้อมาเปลืองตังค์ซื้อมาไม่ได้ใช้สุดท้ายมันก็หายนะครับดีไม่ดีซื้อมาแล้วพักพวกเพื่อนฝูงมายืมยืมไปแล้วเขี้ยวหักกลับมาใส่กล่องมาให้เราเฉยเลยแทนที่จะซื้อมาคืนเราสุดท้ายนะครับเราก็ต้องมา DIY ใช้แบบนี้นะครับโดยที่ผมตอบไม่ได้ว่า เราจะใช้บล็อกเบอร์อะไรในการขันนั้นนะครับก็เพราะว่าของผมจะเป็นงาน DIY ขึ้นมาโดยแต่ก่อนนะ จะใช้บล็อกเบอร์ 18 นะครับเบอร์ 20 แล้วก็เบอร์ 23 ในการสร้างบล็อกขึ้นมานะครับทีนี้เพื่อนๆยืมไปก็แตกหักพังทลายหมดเลยสุดท้ายก็ต้องมา DIY จาก แป๊บแกนโชคบ้างนะครับแป๊บเหล็กธรรมดาบ้างอย่างเช่นตัวนี้ที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น บูชแกนกลางของชุดลูกปืนวันเวคัสนะ บูชแกนกลางของชุดลูกปืนวันเวคัสเป็นเหล็กแข็งนะครับทุกท่านนี่ก็เอามาเจียแต่งก็ใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้นี่ก็แป๊บเหล็กธรรมดาก็น็อตธรรมดานะครับนำมาตัดแต่งใช้งานอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ผมตอบไม่ได้ว่ามันใช้เบอร์อะไรกันแน่แต่วันนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC อย่างแน่นอน และที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือกล่องของชุดบล็อกสำหรับขัน ชุดคลัตช์ของรถ Honda นะครับมันจะมีอยู่2แบบ2ชุดนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ชุดหนึ่งนะครับก็คือจบทั้ง2จังหวะแล้วก็4จังหวะอีกชุดหนึ่งจบเฉพาะรถ4จังหวะนะครับมันจะมีแบบไหนบ้างแต่ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ เราไม่ได้สั่งเขามาขายเราไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายแต่เราสั่งมาเพื่อใช้งานและก็ทำคลิปให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ดังนั้นไม่ต้องทักเข้ามาว่าซื้อที่ไหนก็ตามแอปดังของเมืองไทยนั่นแหละนะครับตามเพจนะสั่งได้เลยทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในชุดบล็อกชุดนี้นะครับ มีอะไรบ้างมีเบอร์ไหนบ้างชุดนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะชุดบล็อกชุดนี้จบ ชุดเดียวจบนะจบทุกรุ่นเลยนะครับของรถ Honda นะครับทุกท่านนะชุดนี้จะประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับเบอร์18นะครับนี่เบอร์18นะ เบอร์18นะครับทุกท่านนะก็จะเป็นบล็อกเขี้ยวในลักษณะแบบนี้นะครับตัวที่2นะครับตัวที่2ก็จะเป็นเบอร์20นะครับเบอร์20นะนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านเบอร์20นะ แล้วก็ตัวที่3เป็นเบอร์อะไรเนี่ย22นะครับ22นะเห็นไหมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านนะก็เอาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูว่ามันมีอยู่3ตัว3ตัวตรงนี้ จบทั้งรถ2จังหวะแล้วก็รถ4จังหวะจบเลยชุดเดียวจบนะแต่ถ้าหากว่าใครมองว่าเอ๊ะรถ2จังหวะมันไม่มีละมันไม่ได้ใช้ละ นะครับให้ซื้อแบบนี้นะครับถ้าใครคิดว่าไม่ได้ซ่อมรถ2จังหวะสมัยเก่านะครับให้ซื้อตัวนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราไปซื้อตัวนี้มานะครับเวลาที่เราไปซื้อตัวนี้มานะดูในรูปมันอาจจะใหญ่โตมโหฬารนะครับแต่เวลาเราไปซื้อมันก็ตัวเล็กๆเวลาเราไปซื้อเนี่ยมันจะเขียนบอกว่าเบอร์24นะมันจะเขียนว่าเบอร์24จริงๆมันไม่ใช่นะตรงนี้นะครับฝั่งนี้เป็นเบอร์18นะเป็นเบอร์18นะครับเนี่ยเท่ากันนะบอกไว้ก่อนนะครับเป็นเบอร์18นะ นี่นะครับเป็นเบอร์18นะครับส่วนนะครับฝั่งตัวใหญ่นะครับฝั่งตัวใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเบอร์22นะครับไม่ใช่24ตามที่เขาพิมพ์มานะเบอร์22นะครับเบอร์22นะเท่ากันนะ เท่ากันนะครับเท่ากันนะเนี่ยนะ เห็นไหมนะครับทุกท่านนะเขาก็บอกว่าเบอร์24ยังไงเราก็เทียบได้เบอร์22เท่ากันเลยเนี่ยนะครับทุกท่านนะ ให้เข้าใจตามนี้นะครับทุกท่านตัวนี้มันจะไปใช้กับรถหัวฉีดนะครับจะเป็นพวกตระกูลเวฟไอนะครับตรงนี้เลยนะแต่พวกนี้มันจะมีโนวาเดตเทนงเทน่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับดังนั้นใครจะเลือกซื้อแบบไหนก็พิจารณาเอาระหว่างชุดใหญ่3ตัวกับชุดเล็กนะครับก็พิจารณาเอาตามนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับก็ตอบคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆทีมงานเดียวกันอย่ามายืมเด้อว่าให้ยืมเด้อซื้อมาแพง <laughs> ตัวนี้ไม่ถึง100เด้อตัวนี้ไม่ถึง100นะครับรวมส่งแล้วไม่ถึง100นะครับตัวนี้100กว่าบาทนะครับก็พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะใครจะใช้แบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ